สวัสดีครับพบกับช่องเบิร์ดพาหาปลา and Fishing ครับ วันนี้ก็กลับมาหมายนี้อีกครั้งหนึ่ง เป็นหมายที่ตกตะโกก แต่ครั้งนี้มาน้ำลดแล้ว นี้เอาเป็นลำเลยสามคันแล้วก็เอาไส้เดือนคันหนึ่ง วันนี้ก็ พาลุงมาด้วยลุงมาจากกรุงเทพแล้วก็ญาติญาติมา นี่ มาตกด้วย ผมเพิ่งจะมาถึงกันเมื่อสักพักนะครับกำลังจัดเบ็ดอยู่ ครับ ตามชมกันดีกว่าครับ ตอนนี้น่าจะ เจ็ดโมงครึ่งน่าจะได้นะ ไม่ได้ดูนาฬิกามาประมาณนี้แหละ ช่วงเช้าเป็นไงเนาะเดี๋ยวต้องลองดูแต่ที่นี่ตอนเช้า ตามรับชมกันครับ อืม วัดแล้ว ยืนคุยกันอยู่พักใหญ่เลย <laughs> ช่วงเช้าเงี้ยอย่างเงี้ยตรงนี้ ปลาอะไรอ่ะ
กำมัง
กำมัง เอ้ยไซส์สวยด้วยไซส์ดีไซส์ดี
โอ้นี่ครับ
โอ้ ดูไซส์หน่อยดูไซส์หน่อย
ยังใหญ่ครับกระมัง ตัวนี้ก็ประมาณ ฝ่ามือครับตัวนี้
ฝ่ามือน่าจะได้นะ อือหือแจ๋วแจ๋ว
ใหญ่อยู่นี้ใหญ่
ใหญ่ใหญ่
กำมังไฟสวย
ของเราสิเงียบกริบ ช่วงเช้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูช่วงสายๆนะ <laughs>
พูดถึงใครพูดถึงเราใช่ไหมคุณต้อตรงไหมอ่ะ
คันไส้เดือนมีตอดและมีตอดและ มีไส้เดือนอยู่คันหนึ่งคันนี้แหละแยกออกมาจากตรงนั้นเมื่อกี้ ครับ นี่ก็หนึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้ว ได้ลุงได้ปลากระมังมาตัวเดียวคิดว่าน่าจะอากาศมันเย็น ปลามันยังอยู่ผิวน้ำอยู่ ถ้าสายๆอ่ะผมคิดว่าปลาน่าจะลงพื้นน้ำ นี่อากาศมันเย็นหน้าหนาวดีนะที่มันยังมีแดด ปลาก็คงจะขึ้นมาเล่นแดดก่อนละ สายๆก็คงจะลง ของผมก็ยังไม่มี ปลาขึ้นมาเลยสักตัว มีแดดเปรี้ยงดีแต่ลมหนาว อากาศเย็น ครับรอบนี้ย้ายใหม่มาใหม่ ใหม่เมื่อกี้ ไม่เข้าเลยปลา เลยย้ายมาที่คลองท่าสาร ข้างใน ตรง อี พี ที่ผมเคยได้ปลาสวายแต่เลยเข้ามาอีกประมาณ สองสาม โล ก็ยังไม่เคยมานะตรงนี้ เห็นมันล่ม เลยเข้ามาตก เลยนี่ไปหน่อยหนึ่งก็จะเป็นทางใหญ่ละ เป็นทางใหญ่ คือไปไหนผมก็จำไม่ได้ผมลืม ผมเคยบอกอยู่ใน อี พี ไหนก็ไม่รู้ละ ที่ผมไปตกตรงสะพานพอดีเลยนี่ไปอีกประมาณ สามสี่โล ปลาขึ้นดีอยู่นะแต่ไม่รู้จะเป็นยังไง มาคอยชมกันดีกว่า มาแล้วครับ ตัวแรกของหมายนี้ กากำมังไซส์สวยเลย หมายนี้ ปลาขึ้นดีมากนะ แต่เพิ่งจะมาได้พักเดียว เพิ่งจะตีเบ็ดไปได้รอบแรกเอง ได้ขึ้นมาแล้วปลากระมัง เปลี่ยนมาสองหมาย ตามกันต่อเรื่อยๆครับ จะมีตัวเปล่าตีสวายไว้คันนึงไม่รู้มันจะกินหรือเปล่า เป็นสิบสองปอนด์เองเอาอยู่เปล่าก็ยังไม่รู้เลย เอาให้มันกินก่อนเถอะนะ
ตอบบอกว่า
คันเมื่อกี้ไม่ได้เก็บ
ไม่กินนี่แหละ
โอ้โหตัวใช้ได้ สมกับการรออู้ตัวนี้ใหญ่กว่าทุกตัวเลยนะเนี่ย
เออ ได้ได้ครับผม
ครับปลากระมัง คันเมื่อกี้เพิ่งจะปลดเองคันนี้กินต่อเลย โหไซส์สวยเลยนะ ตัวนี้ เริ่มเข้าแล้วเริ่มเข้าแล้ว เริ่มแดดออกเริ่มมาแล้ว มาสองตัวหา
มันต้องเป็น อืม พลิกแม่ง เอาแข็ง สงสารพี่ติ๊กพี่ติ๊กก่อน
ของโป๊กเลย เรื่องหัวหมาแตกอ่ะ
ผมก็ไปรอดแล้วครับ มา มาเลยยังไง แต่ทำไมเขากินเจ้าถิ่นอ่ะ
สวยๆเลยเนี่ย ตะเพียนครับ แม่อ้วนปุ๊ก เพียนขาว ได้ใช้ได้เลย แม่ถ้าได้สักสามตัวนี่ต้มเค็มจ้ำเลย <laughs> แต่กินมันซะแล้ว
แขน หัว หัวไปแล้ว
หัวเลยไอ้ตัด แล้วมีสาดเข้ามา เดี๋ยว คอมมัน ก็กินเดี๋ยว ปลาอะไร
เฮ้ยได้อีกแล้ว เฮ้ย
กระมัง ตะเพียนอีกแล้ว
เพียนอีกแล้ว เพียน เล็กกว่าเมื่อกี้หน่อย เยอะอยู่เหมือนกัน
ไซส์กำลังดีอ่ะ
ครับตะเพียนตัวที่สอง เล็กกว่าเมื่อกี้หน่อยหนึ่ง กินเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ถือว่าไม่ได้กินหรอก จมูกชน <laughs> ไม่เข้าปากเลย <laughs> จมูกจมูก
แล้วก็มาทำไมครับ
ไม่เกี่ยวจมูกเลี้ยวเลยเกี่ยวท้องเลยหลุดยาก
ครับ นี่ก็มาตกได้ประมาณชั่วโมงกว่าแล้วเกือบชั่วโมงครึ่งแล้ว ก็ มีผมได้คนเดียวสี่ตัว เดี๋ยวเที่ยงผมต้องกลับแล้วล่ะกลับก่อนอีกครึ่งชั่วโมง ว่าจะกลับไปตัดคลิปทันเปล่าก็ไม่รู้ถ้าไม่ทันก็คงจะต้อง ถัดไปอีกวันสองวัน ตรงนี้เป็นคลองท่าสารปลายๆแล้ว ท่าสารปลายๆหมายใหม่หมายไม่เคยมา มาให้รู้ ไม่มาเราก็ไม่รู้ไงว่ามีตัวหรือเปล่า สู้ด้วยสู้ด้วย
สู้ด้วยสู้ด้วย
<laughs> มาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วเว้ย
ทีมนี้ได้แล้วครับ รู้ตะเพียน
เรียนอีกแล้ว
อู้ไซส์ดีเนาะตะเพียนนี่
ดูแย่งซีนเขาอีกแล้ว
ยอดครับ
แหม
<laughs>
ธรรมดาโถเจ้าของเบ็ดไม่อยู่ไง
เพียนไซส์สวย <laughs>
แย่งซีนเขาอีกแล้ว
เพียนไซส์สวย
เจ้าของเบ็ดไม่อยู่อ่ะ
แล้วตกลงมันไม่แดกเลยเหรอเนี่ย
ย้ายใหม่ว่า
ย้ายหมายมันก็ต้องย้ายหมายอ่ะ
เข้าไป เข้าไปเรื่อยๆย้อนกลับไปนั่นแหละ
ไปไปไปนู่นเลยวะไอ้ตรงไหนวะ
ต้นไทรเหรอหรือว่าที่เดิมหรือว่าบางปลา
บางปลาเหรอ
เออบางปลาครับ
ตรงประตูน้ำอะนะ
ได้ลงจะได้บอก
เออ
ย้ายอีกแล้ว
จะได้บอกให้เข้าไปนะแต่ เออเดี๋ยวผมเดี๋ยวเข้าไปด้วยก็ได้
ดูอะไรย้ายเยอะลูก
ไม่กินอ่ะไม่กินต้องย้าย
เออ
อยู่ไปมันก็ไม่กิน
ใช่ปะล่ะ อ้าวมันบอกเห็นนะอ้าว บอกอะไรนะอ้าวอ้าว อากาศร้อนมันเลยบอกอ้าว
ครับขอบคุณครับสำหรับการติดตามเบิร์ดพาหาปลา and Fishing ครับ วันนี้ก็ย้ายมาสองหมายแล้วครับนี่มาหมายที่สามหมายประตูน้ำอันนี้เอา ให้ลุงเขาไปตกกันครับผมหมดเวลาแล้ว เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกคลิปที่ผมมาคนเดียวอ่ะ เดี๋ยวผมจะมาคนเดียวมาแถวนี้แหละมาตกที่ประตูน้ำบางปลาแหละแต่ยังไม่รู้วันไหน เอาเป็นว่าขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับการติดตามเบิร์ดพาหาปลา and Fishing ครับ และคลิปหน้าเจอกันครับผม คลิปหน้าก็ตรงเนี้ยแถวๆนี้แหละครับ ประตูน้ำบางปลา คลิปนี้ก็ได้ไปเปิดหมายใหม่ก็ก็โอเคครับปลาตะเพียนเข้าดีอยู่ แต่ทางลุงเขาไม่ได้เลย ลุงที่มาจากกรุงเทพมาด้วยกัน เขาไม่ได้เลยก็ ย้ายมาตรงนี้ ก็ตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว เที่ยงกว่าจะบ่ายโมงแล้วแหละ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันครับผม